สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะนำเสนอความรู้เรื่องจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นะคะ โดยมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม ไปด้วยกันนะคะ เป็นความรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ก็จะเป็นจำนวนตัวเลขที่ขึ้นสู่ระดับล้านนะคะ ก็มาฝึกเขียนนะคะ เป็นเลขฮินดูอาราบิกบ้าง เป็นเลขไทยบ้าง เป็นตัวหนังสือบ้าง แล้วก็วิเคราะห์โจทย์กันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือแทนนะคะ จำนวนที่เขากำหนดให้ ข้อที่หนึ่งนะคะ จำนวนที่เขากำหนดให้คือเวลาอ่านตัวนี้นะคะ ให้เราอ่านโดยแบ่งนะคะ แบ่งไว้ พอเราเป็นตัวเลขที่มากกว่าหกหลักนะคะ ตัวแรกของหลักล้าน เราก็จะเริ่มนับหลักใหม่นะคะ เป็นหน่วยของล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้านไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านเลขข้างหน้าทั้งหมดก่อน แล้วค่อยมาลงคำว่าล้านนะคะ อย่างเช่นข้อนี้หนูนับหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน แล้วก็ สิบ ล้าน ดังนั้นเวลาอ่านอ่านว่า สิบ เจ็ด ล้านก่อนนะคะ แล้วก็เป็น แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ แรกๆที่เห็นหลักล้าน นักเรียนก็มักจะอ่านผิดตรงจังหวะของคำว่าล้านนะคะ ไม่รู้จะลงคำว่าล้านตรงไหนดีนะคะ ดังนั้นให้หนูนับหกหลักไปก่อนนะคะ เราแบ่งไว้ว่าตรงนี้จะลงคำว่าล้านนะคะ ข้อนี้ตัวเลขไทยก็จะเป็นนะคะ สิบ เจ็ด นะคะ ล้าน ศูนย์ แสน แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวเลขไทย ต่อไปเป็นตัวหนังสือเหมือนที่คุณครูพาอ่านเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็น สิบ เจ็ด ล้านนะคะ ลงล้านตรงนี้ แล้วก็แปด แปดอยู่ในหลักหมื่น อ่านแปดหมื่นนะคะ เก้าอยู่ในหลักพัน ก็อ่านเก้าพัน สี่ร้อย นะคะห้า สิบ เอ็ด นะคะหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยอ่านเอ็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักหน่วยหรือหน่วยของล้านก็จะอ่านเอ็ดเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นจุดที่นักเรียนมักจะอ่านผิดนะคะก็ต้องระวังตรงคำว่าเอ็ดดีๆนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะเหมือนเดิมเลยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแบ่งล้านไว้ตรงนี้นะคะเวลาเขียนเลขไทย ตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ หก พันเอ็ดล้าน สี่แสน หก หมื่น สามร้อย นะคะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือก็จะเป็น หก พัน นะคะเอ็ด อ่านให้จบ ก่อน หกพันเอ็ด แล้วค่อยลงคำว่าล้านนะคะ หกพันเอ็ด ล้าน สี่ แสน หกหมื่น แล้วก็สาม ร้อย นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะเปลี่ยนจากตัวเลขให้มาเป็นตัวหนังสือบ้าง สองหมื่น หนึ่งพัน หกร้อย สามสิบเจ็ดนะคะแสดงว่าเป็นหลักหมื่นล้านนะคะเราเขียนเลขก่อนเลยสองหมื่น หนึ่งพัน นะคะ เราคั่นไว้เลยเป็นหลักพันของล้าน แล้วก็เป็นหกร้อย สามสิบ เจ็ดแล้วก็ลงท้ายคำว่าล้านแสดงว่าต่อไปก็จะต้องมีหกหลักนะคะ เก้าแสนแปด เก้าอยู่ในหลักแสน นะคะเก้าแสน หมื่นเป็นศูนย์พันเป็นศูนย์ร้อยเป็นศูนย์ สิบเป็นศูนย์แล้วก็แปดหลักหน่วยนะคะลองเช็คดูว่าเราทำถูกหรือเปล่านะคะตอนอ่านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน หน่วยล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านและหมื่นล้าน นะคะสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ดล้าน เก้าแสนแปดนะคะถูกแล้ว ต่อไปเลขไทยก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสองหนึ่งนะคะหก สาม เจ็ด นะคะ เขียนตามเลขนี้เลย ต่อไปข้อที่สี่มาเป็นตัวหนังสือเหมือนเดิม หาคำว่าล้านให้เจอก่อนนะคะ ห้าแสนสามหมื่นสิบหก ล้านนะคะ แสดงว่า เป็นหลักแสนล้านนะคะ ดังนั้นจะต้องมีเลขข้างหน้าไปหกหลักนะคะ เป็นห้า แสน สามหมื่น สามหมื่นแล้วหลักพันไม่มีเติมศูนย์ หลักร้อยไม่มีเติมศูนย์ แล้วก็ สิบหกล้าน สิบหกล้าน ต่อไปก็จะมีหกหลักข้างหลังต่อ สองแสน สองอยู่ในหลักแสน ส่วนหลักหมื่นไม่มี หลักพันไม่มี ไปเป็นหลักร้อยเลยคือเก้า ร้อย ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นตัวเลขไทยก็เขียนตามเลขนี้เลย ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก นะคะ อ่านเลขไปทีละตัวเลยตามตัวนี้ อันนี้ก็เป็นการฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านตัวเลขเขียนกลับไปกลับมาระหว่างสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็การเขียนเป็นตัวหนังสือ ต่อไปข้อที่สอง เริ่มยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มีข้อมูลมาให้แล้วให้เราเขียนตัวเลขที่ ตรงกับข้อมูลในโจทย์นะคะ โดยเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ เริ่มต้นข้อแรกก่อน ข้อมูลแรกคือ มีจำนวนแปดหลัก นักเรียนก็เขียนไว้เลยแปดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ คอมมาไว้ก่อนเลย มีเลขแปดหลักนะคะ ทีนี้ในเลขแปดหลักนี้มีสอง อยู่ในหลักสิบล้าน และหลักหมื่นนะคะ ดูไปนับไปเลย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน แล้วก็สิบล้าน มีเลขสองอยู่ใส่เลขสองลงไป สองอยู่ในหลักสิบล้าน และสองอยู่ในหลักหมื่น หนึ่ง หน่วยสิบร้อยพันหมื่น มีสองอยู่ตรงนี้ด้วย นะคะ ศูนย์อยู่ในหลักแสนและหลักพัน ศูนย์อยู่ในหลักแสนและหลักพัน หน่วยสิบร้อยพันเป็นศูนย์ หมื่น แสน แสนก็เป็นศูนย์เหมือนกัน เจ็ดอยู่ในหลักล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเป็นเลขเจ็ด สามอยู่ในหลักร้อย หน่วยสิบร้อยเติมสามลงไป หนึ่งอยู่ในหลักสิบ หน่วยสิบเป็นเลขหนึ่ง ห้าอยู่ในหลักหน่วยเลขห้าครบตามองค์ประกอบแล้วนะคะเช็คซิถูกไหมสองอยู่ในหลักสิบล้านและหลักหมื่นสิบล้านและหลักหมื่น ศูนย์ในหลักแสนและหลักพันศูนย์หลักแสนและหลักพัน เจ็ดอยู่ในหลักล้านเจ็ดอยู่ในหลักล้านสามอยู่ในหลักร้อยสามอยู่ในหลักร้อยแล้วหนึ่งอยู่ในหลักสิบอันนี้ก็หนึ่งอยู่ในหลักสิบแล้วห้าอยู่ในหลักหน่วยอันนี้ก็ห้าแล้วนะคะเวลาเราคิดเองก็ลองทำตามเงื่อนไขในโจทย์แล้วก็มาเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าที่เราคิดถูกหรือยังอันนี้ตรงตามเงื่อนไขแล้วแสดงว่าถูกตอบได้เลยนะคะก็จะเป็น ยี่สิบ เจ็ดล้านนะคะสองหมื่น สามร้อยสิบห้านะคะเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือคำอ่านนั่นเองก็จะเป็น ยี่สิบ เจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ ลงท้ายด้วยล้าน สองอยู่ในหลักหมื่นสองหมื่น สามร้อย สิบ ห้า นะคะ ต่อไป สอง เป็นเลขสิบหลัก นะคะแสดงว่าเพิ่มจากข้อเมื่อกี้เหมือนเดิมเลยวิธีคิดสิบหลักหนูก็เขียนไปก่อนเลย หนึ่งขีดเส้นไว้ก่อนสามหลักสี่หลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลัก เก้าหลักและสิบหลักจากนั้นก็แบ่งตัวเลขเป็นกลุ่มละสามจากข้างหลังหนึ่ง สอง สามคอมมา หนึ่ง สอง สามคอมมา หนึ่ง สอง สามคอมมาแบ่งขั้นทีละสามจากข้างหลัง นะคะได้สิบหลักแล้วตามเงื่อนไขที่หนึ่งต่อไป มีสี่อยู่ในหลักพันล้าน หน่วยสิบร้อยล้านอ่ะไม่ใช่สิหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านและพันล้านเป็นเลขสี่ หนึ่งอยู่ในหลักล้านนับเหมือนเมื่อกี้เลยถ้าใครคล่องแล้วหาหลักเจอแล้วว่าหลักล้านอยู่ที่ตำแหน่งที่เจ็ดใส่หนึ่งลงไป เก้าอยู่ในหลักแสน อ่า และหลักหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นใครไม่คล่องก็นับหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเหมือนที่ครูสอน แต่ถ้าใครคล่องแล้วก็รู้ตำแหน่งไหนเริ่มจะคุ้นแล้วก็ใส่เลขลงไปตำแหน่งนั้นได้เลย ส่วนหลักอื่นๆเป็นศูนย์ก็เติมศูนย์หมดเลย หลักหน่วยเป็นศูนย์ หลักสิบเป็นศูนย์ หลักร้อยเป็นศูนย์ หลักพันเป็นศูนย์ นะคะ หลักสิบล้าน หลักร้อยล้านเป็นศูนย์ นะคะ ตรงตามเงื่อนไขหรือยัง สี่อยู่หลักพันล้าน หนึ่งอยู่หลักล้าน เก้าอยู่ในหลักแสนและหมื่นนะคะ นอกนั้นเป็นศูนย์ ถูกต้องแล้วตอบได้เลยนะคะ สี่พัน เอ็ด ล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นนะคะ ตัวนี้เป็นหลักหน่วยของล้านก็ต้องอ่านเอ็ดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้แหละจะชอบออกข้อสอบบ่อย สี่พัน เอ็ด ล้าน เก้าแสน เก้า หมื่น นะคะ ตัวนี้ก็เป็นการอ่านค่าในหลัก สิบล้านและพันล้านนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขแทน ต่อไปข้อที่สาม เริ่มเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจากโจทย์นะคะ เป็นเรื่องของถ่านหินนะคะ เป็นแร่ธรรมชาติ เกิดจากการทับถมของซากพืช ส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การผลิตไฟฟ้า เนื่องจากมีราคาต่ำกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น ซึ่งประเทศไทยมีแหล่ง ถ่านหินกระจายอยู่ทั่วทุกภาค โดยมีปริมาณถ่านหินสำรองอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้าน เมตริกตัน นะคะ ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกามีปริมาณถ่านหินสำรอง สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านเมตริกตันนะคะ ซึ่งจะเยอะกว่าของของไทยเรา ทีนี้ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าเขียนตัวเลขแสดงปริมาณถ่านหินสำรองของไทยนะคะ แปลงตัวเลขนี้ให้คำว่าล้าน เป็นเลขด้วยนะคะ หน่วยเป็นเมตริกตัน นะคะ จาก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้าน ก็จะเป็น หนึ่งพัน สองร้อย สามสิบ เก้า ล้านนะคะ ก็เติมศูนย์ไปหกตัว ถูกหรือยัง นับดูซิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน แหม ล้านอยู่ตรงนี้ อ่ะ ถูกต้องแล้ว ต่อไปจากตัวเลขแสดงจำนวนในข้อหนึ่งเป็นจำนวนกี่หลักนะคะ ให้นักเรียนนับหลัก หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลัก ห้าหลัก หกหลัก เจ็ดหลัก แปดหลัก เก้าหลัก สิบหลักนะคะ มีเลขอยู่ทั้งหมดสิบ ตัวก็เป็นสิบหลัก เลขโดดสามอยู่ในหลักอะไร นะคะ มองหาสามก่อน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สามอยู่ตรงนี้คือหลัก สิบล้านนั่นเอง นะคะ เวลาเขียนชื่อหลักให้เขียนเป็นภาษาเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่ายังไง ก็คือเขียนคำอ่านของเลขในตัวที่หนึ่งนั่นเอง อ่านว่าอะไรคะ หนึ่งพัน สองร้อย สามสิบเก้า ล้าน นะคะ เพราะว่าหลักแสนหลักหมื่นไม่มีเลยก็จบแค่นี้นะคะ ต่อไปเขียนตัวเลขและตัวหนังสือ เขียนสองอย่างนะคะ มีตัวเลขและตัวหนังสือ แสดงปริมาณถ่านหินสำรองของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ หนึ่งคือตัวเลข อ่า ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เปลี่ยนจากคำว่าล้านเติมเป็นศูนย์เหมือนเดิมเลย สอง สาม เจ็ด สอง เก้า ห้า ตามโจทย์เรียงตัวนะคะ แล้วก็ล้านเติมศูนย์ลงไป หกตัว เวลาอ่าน อ่านเป็นตัวหนังสือ นะคะ อ่านให้เอาทั้งหมด อ่าน แล้วลงล้านที่ ตรงนี้นะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนของล้าน ดังนั้นเราก็จะอ่านว่า สอง แสน สาม หมื่น เจ็ด พัน สองร้อย เก้าสิบห้า ล้าน นะคะ หลักแสนหลักหมื่นตัวหลังไม่มีก็จบแค่นี้นะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุด สาม ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากนักเรียนนะคะ ไปทบทวนค่าประจำหลักนะคะ แล้วก็วิธีการอ่านค่าเลขในแต่ละหลัก สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ